แค่อยากเจอเธออีกครั้ง อ๋อ ครับใครเหรอครับ
ไง ไม่ได้เจอกันนานเลย อ๋อจริงสิ ฉันลืมบอกชื่อนายเลย ชื่อของฉันคือซึคาสะนะ ก่อนอื่นฉันขอเข้าไปก่อนได้ไหม มีเรื่องสำคัญจะคุยด้วยนะ
นี่คือตอนต่อไปของตำนานเจ้าหญิงคังอุยะ หลังจากเจ้าหญิงคังอุยะได้กลับมาจากดวงจันทร์ ทั้งคู่ก็จะได้แต่งงานกัน
ฝากด้วยนะคุณสามี
แล้วอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข
ยูซากิ
ผมยังมีคำถามมากมายที่ไม่เข้าใจ ถึงเธอจะเป็นคนที่ผมคิดถึงมาตลอด
รบกวนหน่อยนะคะ
ซึ่งที่จริงแล้ว พวกเรายังไม่เคยรู้จักกันจริงๆด้วยซ้ำแต่ว่าพอคิดว่าเธอกำลังจะเข้ามาในห้องของผม แย่แล้วนี่เป็นครั้งแรกเลยที่มีผู้หญิงเข้ามาในห้องเรา มีแค่กาแฟนะ
ไม่เป็นไร ขอบคุณนะคะ
แต่จะว่าไป เธอช่างน่ารักเกินไปแล้ว เพิ่งจะเข้ามาก็เริ่มได้กลิ่นหอมอ่อนๆแล้วเนี่ย
ชื่อของฉันคือซึคาสะนะ
ซึกาสะจังงั้นเหรอ ถึงจะมีหลายอย่างไม่เข้าใจเต็มไปหมด แต่ก็น่ารัก